ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามชมสน.บุคโลสถานีเรียลไทม์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู ดับเบิลยู เค เอ แอล โอ พี โอ แอล ไอ ซี อี ดอท คอม ที่รักทุกท่านนะครับขณะนี้ก็พบกับผมนะครับพันตำรวจเอกโชคชัยงามวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบุคโล ได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูบรรยากาศของการตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจ แอลกอฮอล์แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกตามที่ตำรวจนครบาลได้กำชับและกวดขันให้จราจรทุกสนนะครับให้กวดขันวินัยจราจรใน สิบเจ็ด ข้อหาหลัก ขณะนี้สน.บุคโลของเรานะครับนำโดยท่าน พันตำรวจโทณัฐพัฒน์ พดุงจันทร์รองผู้กำกับจราจร พันตำรวจโทชยันเบญจาธิกุลสารวัตรจราจร และร้อยตำรวจเอกธีรพงษ์ปานเกลี้ยงรองสารวัตรจราจรพร้อมด้วยกำลังจราจรทั้งหมด ยี่สิบ นายนะครับมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจที่บริเวณหน้าวัดบุคโลถนนเจริญนคร ขาเข้า ขาออกนะครับขาออกนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์รถโดยสาร รถ บุคคลสาธารณะหรือว่ารถส่วนตัวก็ดีนะครับเราก็จะตรวจสอบอย่างเข้มข้นว่าท่านขับขี่มี แอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายหรือไม่ซึ่งกฎหมายนั้นกำหนดไว้นะครับว่าห้ามมีแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หากว่ามีตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดขึ้นไปท่านจะต้องถูกบันทึกจับกุมและก็ส่งไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลบุคโลนะครับตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมาตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกานะครับเราก็จะมีเวลาในการดำเนินการอยู่ประมาณ สองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณ แผนการนี้นะครับเราได้มีการทำดำเนินการโดย ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับได้กำหนดจุดตรวจให้กับทางสถานีตำรวจนครบาลบุคของเรานั้นได้ดำเนินโครงการนี้นะครับซึ่ง ทางเจ้าที่ตำรวจจราจรของเราทุกนายนะครับนอกจากจะมีการกวดขันทางด้านวินัยจราจรกวดขันในเรื่องของ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วนะครับก็ยังมีการตรวจสอบในเรื่องความผิดอาญานะครับอย่างเมื่อวาน ทางเจ้าที่ตำรวจจราจรของเราก็ได้จับกลุ่มผู้ต้องหา มียาบ้าไว้ในความครอบครองประมาณสาม สามสิบเจ็ดเม็ดนะครับซึ่งก็ตั้งข้อหาในเรื่องของจำหน่ายครับนี่ก็คือผลงานจราจรของสน.บุคโลซึ่งเราก็ได้เข้มข้นในการปฏิบัติด้วยมานะครับในช่วงกลางวันเราก็จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็จะมีการป้องกันเหตุ นักเรียนนักเลงที่จะ ยกพวกทำร้ายกันนะครับเราก็จะมีการสกัดก่อนเกิดเหตุด้วยการเข้าไปตรวจค้นรถโดยสารประจำทางที่นักเรียนนักเลงนั้นได้โดยสารมาก็ดีหรือว่ารถยนต์แท็กซี่สาธารณะที่รวมกลุ่มกันมา ห้าหก คนแล้วก็หลบหนีการจับกลุ่มการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ ตรวจค้นได้อาวุธมีดนะครับอาวุธมีดเป็นจำนวนมากนะนี่ก็คือหนึ่งในผลงานการป้องกันอาชญากรรมของเจ้าหน้าที่จราจรสน.บุคโล ในระหว่างนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่รับชมรายการของเราอยู่นะครับได้ดูบรรยากาศสดๆในการทำงานของเราว่าการทำงานของเรานั้นเป็นไปอย่างไรนะครับเริ่มแรกนั่นก็คือว่าเราก็จะมีการตั้งจุดตรวจบริเวณตรงถนนนะครับเราก็จะมีกรวยจราจรในการตั้งวางเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รถนั้นใช้ความเร็วในการผ่านจุดตรวจจากนั้นเจ้าหน้าที่จราจรของเราก็จะสังเกตดูครับ สังเกตผู้ขับขี่ที่ผ่านไปมานะครับว่าท่านได้ใช้เครื่องดื่มที่ที่มีแอลกอฮอล์ เข้าไปในร่างกายหรือไม่เมื่อเราสงสัยนะครับเราก็จะเชิญตัวท่านมาบริเวณโต๊ะที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็เชิญมาเพื่อที่จะมา วัด ตรงเครื่องเป่านะครับโดยร้อยเวรธีรพงษ์ปานเก้งก็จะเป็นผู้ สั่งให้เป่า ซึ่งกรณีนี้นะครับท่านจะไม่เป่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีกฎหมายระบุไว้ชัดเจนหากว่าท่านไม่เป่านะท่านก็จะมีความผิดอีกข้อหาหนึ่งนะครับหากว่าเป่าเสร็จแล้วนะครับท่านไม่ถึงห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เราก็จะ เชิญท่านนะขับขี่ไปยังจุดหมายปลายทางของท่านต่อไปแต่หากว่าเกินเมื่อไหร่นะครับเราก็จะมีการบันทึกอย่างนี้ฮะ บุคคลผู้นี้ก็ เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ เป่าเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนะฮะร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั่นก็เกินห้าสิบประมาณร้อยสิบนะครับประมาณร้อยสิบนะเราก็อนุญาตให้กับทาง ผู้ผู้ถูกจับกุมนั้นได้ติดต่อทางญาติเพื่อที่จะได้ไปประสานงานที่ร้อยเวรที่สน.บุคโลของเรานะครับ อันนี้อันนี้ขับอะไรมาเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถจักรยานยนต์ เอ้ยขับรถจักรยานยนต์หรือว่าขับรถยนต์จักรยานยนต์ใช่ไหม อ้าวก็อยู่ระหว่างการ ติดต่อ ครับก็นี่ก็คือผลการปฏิบัตินะครับใน ปัจจุบันวันนี้ได้กี่รายแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรายแล้วครับ
แปดรายนะครับผู้ที่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงสุดนั้นวันนี้เป่าไป เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบก็คือคนนี้เองนะครับสถิติวันนี้ร้อยหกสิบนะมีบางวันครับบางวันเรา จับกุมผู้ต้องหาที่มีแอลกอฮอล์ใน ถึงสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับไม่รู้ว่าขับขี่มาได้อย่างไรนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ขับยวดยานพาหนะไม่ว่าจะผ่านสน.บุคโลหรือไม่ก็ตามนะครับหากว่าท่านดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วก็ขอความกรุณานะครับอย่าได้ขับขี่ยานพาหนะโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าหากว่าท่านขับขี่แล้วมันมีบางจังหวะที่ท่านวูบหรือบางจังหวะที่ท่านมีสติไม่ไม่ ไม่มีความ ระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายต่อตัวท่านเองและที่สำคัญที่สุดไปสร้างความเสียหายต่อบุคคลและทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับซึ่งตัวอย่างก็มีมาเยอะแล้วนะครับผมก็ขอวิงวอนว่าหากท่านคิดจะขับก็อย่าดื่มโดยเด็ดขาดนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าท่านมาที่สน.บุคโลของเราและได้เจอเจ้าที่จราจรเราท่านจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นอย่างแน่นอนนะครับและเมื่อท่านถูกจับกุมนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะตามมาทันทีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องจะต้องรีบในการหาทรัพย์สินมาประกันตัวหรือท่านจะต้อง เดินทางไปศาลจะต้องถูกพิจารณาโทษจะต้องถูกบำเพ็ญประโยชน์อะไรต่างๆและมีประวัติติดตัวอีกหรือ ท่านจะต้องถูกยึดใบขับขี่นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้มีสตินะครับมีสติหากว่าท่านดื่มแล้วกรุณาอย่าขับกลับแท็กซี่ดีที่สุดนะครับ ไปดื่มอะไรมาเนี่ย ดื่มอะไรมา
เบียร์
เบียร์เบียร์กี่ขวด
เยอะ
เยอะ เยอะเบียร์ยอมรับสารภาพว่าดื่มเบียร์มาเยอะนะฮะร้อยหกสิบนะฮะ ครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับในการทำงานของเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาท่านไปพบบรรยากาศใหม่ๆแปลกๆนะครับเมื่อไหร่จะเป็นอย่างไรก็ติดตามชมต่อไปนะครับขอบคุณครับ